สวัสดีครับ วันนี้มีหยกมานำเสนอนะครับ หยกเขียว หยกแท้จากประเทศพม่านะครับ น้ำหนักก็จะ1กิโล7ขีดนะครับ1กิโล7ขีดกว่า สามารถนำไปเซอร์ได้นะครับ ก่อนจ่ายตังค์สามารถเซอร์ได้ก้อนนี้ขายปกติ 50,000 กว่าบาท วันนี้ผมขายให้ 2 เท่านั้นนะครับ ผู้ใดสนใจสามารถโทรมาติดต่อมาที่หมายเลข 0625258573 ได้เลยนะครับ จากราคา 50,000 กว่าขายเพียง 25,000 นะครับ หยกแท้จากประเทศพม่ามีใบเซอร์ให้ครบหรือจะนำไปเซอร์เองจากบริษัทไหนก็ได้นะครับ น้ำหนัก1กิโล7ขีดนะครับ สนใจติดต่อมานะครับ ขอทวนหมายเลขติดต่ออีกที หมายเลข 0625258573 หมายเลขเพิ่มเติม 0891057515 ขอบคุณครับ